กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออฟเช่นเคยนะครับในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับผมของเล่นในวันนี้ที่ผมจะมาพรีวิวเนี่ยเป็นตัวที่เขาเพิ่งประกาศเปิด pre ในวันนี้เลย แล้วก็ Kingdom Come นะครับเมื่อไม่กี่นาทีก่อนตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วนะครับก็คือเมื่อไม่กี่นาทีก่อนเนี่ยเขาได้ประกาศราคาพรีออเดอร์ของไทยมานะครับกับตัว Batman เอ็กซ์ อี Suit นะครับผมซึ่งราคาเปิดให้พรีออเดอร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทครับผม โอ้โห โห <laughs> ราคาแบบแม่เจ้านะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับ ราคาของไซบอร์กในเวอร์ชัน Justice League เนี่ยยังไม่มานะ อันนี้งงเหมือนกัน ทั้งๆที่มันน่าจะมาไล่เลี่ยกันนะครับ อันนี้คาดว่าเขาคงแบบคำนวณอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวผมพรีวิวเสร็จอะถ่ายคลิปเสร็จนน่าจะมานะครับ จะได้ถ่ายต่อเนื่องกันไปเลยให้จบในวันนี้นะครับผม เอาละฮะไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวฟิกเกอร์ตัวนี้ในเว็บ sideshow dot com กันได้เลยครับผม คลิกไปเลย นี่แล้วก็ไปที่หัวข้อ Hot Toys นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกดีกว่านะ รู้สึกมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย ถอดแว่นด้วยอะ โอเค มาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ารายละเอียดของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมค่อนข้าง hype ตั้งแต่มันมีภาพหลุดออกมาแล้วนะครับว่าเขาจะทำตัวนี้มา แม้ว่าผมจะไม่เคยเล่นเกมเลยก็ตามแต่รู้สึกว่าชอบดีไซน์ตัวนี้เป็นพิเศษนะครับผม นี่เลยนะครับ Batman เอ็กซ์ อี Suit ก็จะมีแบบธรรมดากับแบบ Special Edition นะครับผมก็มาจากเกม Batman อ่า Batman Arkham Origins นะครับผมอ่าแล้วก็ของออกช่วงไหนเนี่ย อ๋อ ปีหน้านะครับ ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็รอไปอีกประมาณปีหนึ่งนะครับผมถ้าของไม่โดนเลื่อนนะอ่าโอเค เดี๋ยวทีนี้มาดูใน What's in the box กันนะครับผม ก็ผมไม่เคยเล่นเกมนะ เพราะฉะนั้นแบบ feeling มันอาจจะไม่ได้ เพราะมันมีหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวนี้นะครับผม Authentic and Detailed Likeness of Batman นู่นนี่นั่นนะครับ ใส่ชุด เอ็กซ์ อี Suit ในเกมอันนี้นะครับผมก็คือ อ่าเห็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาบอกว่าเขาใส่ชุดนี้ต่อกรกับ Mister Freeze ใช่ไหมเออใช่ปะใช่ปะเออผมไม่แน่ใจนะครับ ลองเข้ามาคอมเมนต์บอกได้เผื่อผมพูดอะไรผิดนะครับ แล้วก็ one newly developed Batman mask head sculpt นะครับผมก็คืออ่ามีหัวแบทแมนนะครับที่ใส่หน้ากากมาให้เปลี่ยนหนึ่งหัวเป็น newly developed ก็แหงอยู่แล้วนะครับ ชุดนี้ Hot Toys ไม่เคยทำออกมา ความสูงอยู่ที่ราวๆ สามสิบสามเซนติเมตรถือว่าสูงเลยทีเดียวนะฮะสูงเลยนะครับ จุดขยับนะครับเป็น body กล้ามใช่ไหม with over thirty points of articulation which can natural portray Batman ตุ๊ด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 ก็คือเขาบอกว่าเนี่ย อันเนี้ยเป็น body แบบกล้ามโตๆเลยนะฮะ มีจุดขยับมากกว่า สามสิบ จุด แล้วก็แบบถูกปรับปรุงในเรื่องของจุดขยับด้วยพัฒนาให้แบบขยับได้ดียิ่งขึ้นนะฮะอ่า แล้วก็ eleven pieces of interchangeable glove hands นะครับ ก็คือมีมือมาให้เปลี่ยนถึง สิบเอ็ด มือเลยทีเดียว เยอะมากๆนะครับผม ตัว costume นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีบอกไว้ไหมว่าแบบเอ้ยตรงไหนเป็นหนังเทียมอะไรยังไงนะฮะ ตึ๊ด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 ไม่มีบอกนะครับ Black Color Cape มีอ๋อตัวผ้าคลุมสีดำเนี่ยเขามีอ่า bendable wire ก็คือลวดที่ดัดงอได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้บอกว่าวัสดุเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องมาเดาจากภาพเอาเองนะครับ Weapons นะครับ อาวุธ อาวุธนี่ก็เป็นอะไรเนี่ย โอ้ผมอ่านไม่ออกเลยว่ะ อะไรนะ cry cryodil เหรอ หรือ cryodil หรือ codil อะไรไม่รู้อ่า with two sets of interchangeable laser drill heads น่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนปืนเหรอ ใช่ไหมเหมือนปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวดู แล้วก็rope gun นะครับผม แล้วก็แบตเตอแรงอันนี้ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแบทแมนต้องมีนะครับ Accessories ก็จะมี Ice Crystal อ่า Stair Rail cover with ice Staircase Diorama Accessory อ๋อ หลักๆก็คือ Accessory ที่เขาจะโชว์เนี่ยคือเป็นฐาน ตัวนี้ไม่น่าเกลียดนะ ถ้าในแง่ของพวกของที่ให้มา เท่าที่อ่านรายละเอียดดูไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็ specially designed figure stand with character nameplate โอเค Exclusive bonus สำหรับ Special Edition อ่า อันนี้น่าสนใจนะครับว่าตัว Special Edition เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง One clip อะไรเนี่ย cryptographic sequencer with two stickers two sticker แถมเป็นสติกเกอร์มาเหรอฮะ เอ้ย ยังไงเนี่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดเจ้าตัวนี้ นี่เดี๋ยวรอภาพโหลดนะครับ นี่ โอ้ยยังสวยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ คือแบบเอาจริงนะ แค่เห็นมันเปิดพีผมก็เทหมดให้ทั้งใจแล้ว แต่ว่าต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ตัวเองก่อน อยากรู้ว่า เฮ้ย เราดูแล้วมันมีจุดอะไรที่เราชอบหรือไม่ชอบบ้างนะครับ เรื่องดีไซน์เนี่ยผมว่าไม่น่าห่วงอยู่แล้วล่ะ คือถ้าคนชอบก็น่าจะชอบไปเลยแหละนะครับผมตัวนี้ล่ำบึกมากนะครับ หลักๆเกราะข้างนอกน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนชุดข้างในยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวรอเห็นภาพที่ชัดกว่านี้เนาะ แล้วก็เขาบอกปรับปรุงเรื่องจุดขยับมาทำให้จุดขยับมันขยับได้ดี ซึ่งปกติเวลาเราเห็นตัวอะไรเทอะทะอย่างเงี้ย เราจะตั้งแง่เอาไว้ก่อนเลยว่าน่าจะขยับได้แย่มากๆแน่ๆนะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่นะ ไม่แน่ตัวนี้อาจจะขยับได้ดีมากก็ได้ หรือว่าแบบอาจจะเป็นที่น่าพอใจก็ได้นะครับผม เออ นี่ดูฐานเขา อันนี้ก็ยังไม่เห็นเต็มๆนะ ส่วนอันนี้ป้ายชื่อก็เนาะ Hot Toys ในยุคนี้เพลทชื่อสีเงินแบบหรูหราไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นพื้นหลังสีดำแล้วก็สกรีนตัวอักษรโลโก้เป็นสีขาวแทนก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นแนวทางใหม่ของ Hot Toys เขานะครับ แต่ผมเอง ยอมรับว่ายังยึดติดอยู่กับเพลทชื่อสีเงินนะ รู้สึกว่ามันดูหรูหรากว่านะครับผมอ่าแต่ฐานโดยรวมเท่าที่เห็นตอนนี้ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ แล้วก็ผ้าคลุมถ้าดูจากด้านนี้นะ ถ้าดูจากด้านในเนี่ยน่าจะเป็นผ้านะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวขอดูผ้าด้านนอกอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นผ้าหรือว่าเป็นหนังเทียมนะฮะ อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว ฐานไดโอรามานะครับแจ๋วตรงนี้แหละผมว่าตัวนี้ซื้อใจผมได้ด้วยหนึ่งตัว figure เองด้วยแล้วก็สองก็คือฐานไดโอรามานะฮะคือลองคิดดูว่าถ้าให้ฐานแบบกระจอกกระจอกงอกง่อยมาผมก็คงเซ็งน่าดูนะครับแต่ฐานนี้คือแบบดีนะฮะ ดูจากเป้ากางเกง เหมือนเป็นผ้ากึ่งยางเหมือน เหมือนกัปตันอเมริกาตัวใหม่ๆเลยอะใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะถ้าดูจากเป้ามันดูคล้ายมากเลยนะครับแล้วก็ผ้าคลุมนะครับด้านในเนี่ยผ้าชัวร์ๆส่วนด้านนอก texture อย่างกับหนังเทียมเลย เสียวซะแล้วสิคือชุดเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแล้ว มาเป็นห่วงเรื่องไอ้ผ้าคลุมแทนแล้วนะฮะเออ นี่อ๋อเนี่ยแหละอาวุธที่ว่าใช่ไหมเออเออโหใหญ่อลังการเลยนะเนี่ย หืมเท่จริงๆมันเป็นชุดที่เท่มากอะ่ะเออเออผมชอบอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่เฮ้ยขยับไม่แย่ถ้าถ้าอ้างอิงจากรูปนะไม่ขี้เหร่เลยนะครับไม่ขี้เหร่เลย ใช้ได้เลยนะครับ นี่ เนี่ยเห็นไหมดู texture ข้างหลังอะรู้เลยฮะว่าผ้าคลุมด้านนอกเนี่ยหนังเทียมแง่ๆนะครับก็ รอวันแตกกันได้ <laughs> นะฮะรอวันแตกกันได้ แต่ว่าข้างในเป็นผ้านะครับข้างในชั้นในเป็นผ้าหมด เท่นะเท่นะจริง โหแจ๋วเลยอะ เนี่ยผมว่า texture มันคล้ายชุดกัปตันอเมริกามากเลยข้างในนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะทำให้การขยับมันจะดูแบบยากหรือเปล่านะฮะแต่ดูจากหลายๆรูปที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ยโอเคเลยนะไม่ขี้เหร่นะครับคือถ้าเกาะเทอะทะขนาดนี้แล้วขยับได้ประมาณแบบในรูปที่เขาโชว์มาเนี่ยผมถือว่าดีนะผมถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ผ้าคลุมเขามีลวดดัดได้เนาะก็เพราะฉะนั้นเวลาแบบถ่ายรูปอะผมว่าแบบสวยอยู่แล้วนะครับนี่นี่เป็นไงโหเขาดัดโชว์เต็มที่เลย ข้างนอกก็หนังเทียมกันไปนะฮะไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่าแหละแต่แบบเดี๋ยวนี้ Hot Toys ชอบทำของแบบเอาจริงนะพูดตามตรงเลย ไม่ทนมากสักเท่าไหร่นะฮะเออ การ งอพับแขนนี้น่าจะได้ประมาณถ้าดูจากรูปนี้นะ น่าจะได้แค่เก้าสิบองศาไหมอารมณ์ประมาณ single joint นะแต่ไม่รู้ว่า body ข้างในเป็นซิงเกิลหรือว่า double นะแต่ผมว่าน่าจะงอได้สุดๆแค่นี้ไหมฮะเออแต่ว่ายกแขนเนี่ย ทำออกมาได้ดีนะ คือดูออกแหละว่าติดเกาะไหล่หน่อยแต่ว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็การบิดลำตัวเฮ้ยใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยอันนี้ไม่คาดหวังว่ามันจะสามารถบิดลำตัวได้แบบนี้นะครับเออดีดีนะครับ โอ้ย อื้อหือ เท่นะ เท่เลยอะ ดีไซน์แบบกินใจผมมาก เนี่ยผมว่าใช่แล้วล่ะชุดมันแบบ คือถ้าไม่ยางไปเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดแบบกัปตันอเมริกานะข้างในนะอันนี้ผมเดานะผมว่าน่าจะใช่ส่วนข้างนอกก็จะเป็นเกราะพลาสติกทั่วไปนะครับ ลง weathering effect อะไรมาสวยนะผมชอบนะมันจะมีรอยแบบขีดข่วนนู่นนี่นั่นหน่อย อ๋อนี่ไงที่แบบมันเป็นอุปกรณ์เสริมเฮ้ยอลังการนะเอาจริงคืออ่านดูจากรายชื่ออุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาพวก weapon อะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนไม่เยอะมากนะแต่ว่าเฮ้ยแต่ละชิ้นคือแบบ อลังการโคตรนะฮะอลังการมาก หุยตัวนี้นี่ ตู้ผมจะรับไหวไหมเนี่ยแบบทั้งเซ็ตที่มันอลังการอะไรเงี้ยโอ้โห ไม่รู้นะถ้าจัดไอ้พวกนี้มาในอนาคตนะผมว่าแบบ ผมคงต้องซื้อตู้ที่ใหญ่กว่านี้เออผมคงต้องซื้อตู้ที่ใหญ่กว่านี้นะฮะ detail อะไรต่างๆดีมากเลย ชุดเนี่ยผมว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับวัสดุข้างในก็ไม่น่าเป็นห่วงด้วยมาเป็นห่วงก็แค่ผ้าคลุมนั่นแหละนะครับผมอืม แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าแบบช่าง custom บ้านเราหลายๆคนเขาก็เก่งเขาน่าจะซ่อมได้นะถ้าสมมุติว่าแบบอีก สี่ห้า ปีข้างหน้ามันเริ่มลอกอะไรอย่างนี้นะฮะเออ นี่หุ่น detail เขาเยอะนะ detail เขาละเอียดจัดเลยตัวนี้นะฮะคือแบบความล่ำความสูงเนี่ยผมมองว่าแบบ ใช่เลย ดีจริงๆนะฮะ นั่น คือด้วยความที่แบบเออเขาคงปรับปรุงเรื่องจุดขยับแหละมั้งฮะผมเพราะว่าปกติถ้าแบบ Hot Toys ทำ figure ตัวหนาตัวเทอะทะขนาดนี้มันไม่น่าจะขยับได้ถึงขนาดนี้แน่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าของจริงออกมาถึงแบบนี้เนี่ยโหแบบ ปลื้มเลยปลื้มเลยนะฮะ ถือว่าดีนะมันทำให้โพสท่าออกมาได้สวยมากยิ่งขึ้นนะครับกับการที่แบบขยับได้เยอะประมาณนี้นะเออ คือยืนนิ่งๆมันก็เท่แหละและขยับมันก็ยิ่งเท่ด้วยนะครับ เฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรวะ หวังว่าจะไม่ใช่หนังเทียมนะครับเนี่ยไอชิ้นส่วนที่ผมเอาเมาส์จี้ๆอยู่นะ เออ นี่ของแถมสำหรับ Special Edition อ๋อคล้ายๆกับพวกโฮโลแกรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มี two sticker ก็คือให้สติ๊กเกอร์มาแปะสองอันอย่างนี้เหรอฮะหรือยังไง สำหรับผมนะถ้าจะเอาให้สุดเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องจัด Special Edition ใช่ไหม แต่ ไม่รู้สิ อ่าอันนี้สำหรับตัวผมเองอะผมมองว่าแบบผมอาจจะเฉยๆนะอาจจะด้วยเพราะความที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาด้วยมั้งผมก็เลยมองว่าของแถมตัวเนี้ยผมอาจจะไม่ซีเรียสถึงขนาดจะต้องไปเอา Special Edition ให้ได้นะครับอืมอืมสำหรับตัวนี้นะเออ อ่ะโอเค ของสรุปโดยรวมนะครับ ของก็มีมาประมาณนึงนะ แต่ว่าแต่ละชิ้นที่ให้มาเนี่ยโหโคตรอลังการเลยอะคือแบบใหญ่เบิ้มมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยที่เน้นขาย figure โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าดีไซน์ figure นี่คือจี๊ดมาก แล้วก็ฐาน diorama ที่ไม่ชมไม่ได้จริงๆ ดีมากนะครับ คือฐานเนี้ยถ้าสมมุติไปอยู่กับ figure หนึ่งต่อหกตัวอื่นเนี่ยฐานเนี้ยเออดูแบบใหญ่อลังการใช้ได้นะครับ แต่พอมาอยู่กับตัวเนี้ยยอมรับว่าแอบดูเล็กไปเลยนะครับ พอมาอยู่กับไอ้แบทแมนในชุดเนี้ยคือฐานดูเล็กไปเลยนะ <laughs> ดูดิเห็นไหมเห็นตามรูปนี้ไหมคือฐานดูเล็กไปเลยนะฮะเออ ส่วนอย่างที่ผมบอกไปนะครับของแถม Special Edition เนี่ยผมเฉยๆนะ ผมเฉยๆนะ มันไม่ถึงขั้นต้องห้ามพลาดนะครับ ถ้าอยากสุดเนี่ยก็ไปจัดได้เลย แต่ว่าถ้าแบบสายกลางๆอย่างผมเนี่ยถ้าจะเอาผมเอาตัวธรรมดาก็พอแล้วนะครับ ก็ภาพรวมนะครับสำหรับ Batman เอ็กซ์ อี Suit นะครับผมจากเกม Batman Arkham Origins ผมพูดชื่อภาคถูกไหมเออ น่าใช่นะ นั่นแหละ ราคา Pre-order หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทตัวนี้นั้น ผมขอให้อยู่ที่ โดนครับผมอ่าให้ที่โดนนะครับ ก็คือหลาย ๆ อย่างค่อนข้างน่าพึงพอใจเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น detail ชุดของแถมที่ให้มา แล้วก็จุดขยับที่ดูแบบดูจากภาพนะใช้ได้เลย ถ้าจะให้ผมติอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่าราคาแบบสูงสูงสูงมากจริง ๆ นะครับ แต่ด้วยความที่เออของมันดีจริงก็เลยแบบพอหยุนหยวนกันได้ ถ้าสมมุติมาแบบไม่ไหวเลยแล้วราคาประมาณนี้ผมสับยับแน่นอนนะครับผมเออเออก็ยอมรับว่าราคาสูงไปนะ ก็ไม่รู้สิ ใจหนึ่งผมราคาแบบนี้ผมก็ไม่อยาก pre เลยอะแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือแบบ ไอ้ลายพวกเนี้ยมาหาตอนของออกก็เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะแพงขึ้นหรือถูกลงนะครับผมแต่มันหมายถึงว่า คนบ้านเราก็อาจจะ pre ไม่เยอะมั้งมั้งนะฮะเออก็เลยอาจจะทำให้แบบเวลาตามหาอาจจะต้องปาดเหงื่อกันหน่อยนะครับสำหรับในตลาดบ้านเรา แต่ก็ไม่ไม่มีใครรู้อะอนาคตของออกปีหน้า เราอาจจะได้เห็นว่าคนสั่งมาเยอะก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องวัดดวงกันไปนะครับผมโอเคฮะสำหรับการพรีวิวก็จบลงประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวใส่แว่นตาหน่อยนะครับแหมต้นคลิปดูครูๆเลยดูครูๆเลยอ่ะใส่แว่นตาใส่หมวกหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ถ้าสมมุติราคา ของตัวไซบอร์กนะครับเวอร์ชัน Justice League ของ Snyder Cut เนี่ยเขาออกมานะครับผมเดี๋ยวผมจะพรีวิวต่อจากตัวนี้เลยเดี๋ยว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 ขอเช็คก่อนว่า Kingdom Come มาแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวก่อนนะฮะเช็คก่อนเช็คในเพจแล้วก่อน ยังไม่มาครับผม เฮ้ยทำไมราคามาช้าจังเลยอ่ะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะเฝ้าดูก่อนว่าภายในวันนี้เนี่ยราคาเขาจะมาง่ายไหมนะครับถ้าราคามาผมพรีวิวในวันนี้เลยแต่ว่าถ้ามาดึกเกินไปหรือว่าเย็นเกินไปเนี่ยผมอาจจะมาถ่ายในสถานที่นี้ไม่ทันนะครับเพราะว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้องที่ผมอยู่นะครับผมก็อาจจะต้องเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆพี่น้องจะมีความสุขกันนะครับในวันนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวและก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย